นมัสเตครับผมครูปอนโยคะนะครับ
ครับ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับอาจารย์คมภควัฒน์ที่จะมาเผยแพร่และชี้แนะแนวทางความรู้เกี่ยวเรื่อง
ครับ ครับ
วัตถุมงคลพระเครื่องของสยามประเทศนะครับผม
ครับครับ
อาจารย์ครับ ไม่ทราบวันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆคือพระอะไรครับผม
อันนี้จะเป็นพระปิดตา
พระปิดตา
ของ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่า ปิดตาของท่าน จัดอยู่พระปิดตายอดนิยมหนึ่ง ใน ชุดเบญจภคีพระปิดตา
ครับผม
พวกเนี้ยนะพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นพระของ FC ที่ติดตามมานะ
อื
คื
ม
ออาจารย์เห็นว่า เป็นพระที่คนจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ครับผม
เป็นพระที่เขาถักเชือกมาแต่โบราณนะ
อ
อันนี้จะเป็นพิมพ์ตะภาพใหญ่
ืม พิมพ์ตภาพใหญ่
นะพิมพ์ตะภาพใหญ่นะ
ครับอาจารย์ ลองให้เพื่อนๆเข้าไปดูเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะ
การ ถักเชือก สมัยก่อนเนี่ยผมว่าการแกะ ปะเขาเรียกว่าถักได้มีฝีมือมากนะ
ครับ
คือเข้ารูปองค์พระนะ
ครับ
อันนี้พิมพ์ตะภาพใหญ่เนี่ย
อืม
ซึ่งฝีมือการถักเชือกพวกนี้ ผมว่า ต้องใช้ความสามารถ สูงเพราะว่าการถักเชือกให้แน่นๆอย่างเงี้ยยากนะ
ครับ ครับ อื
แต่
ม
ถามผู้รู้เนี่ยเขาบอกว่า เชือกป่านสมัยก่อนเนี่ยที่จะมาถักพระหุ้มเนี่ย
ครับ ครับ
เขาต้องเอาลูกเทียนก่อน
รูปเทียนก่อนอ
เวลาถักมันืจะได้แน่นมันจะไม่คายเพราะเทียนมันเหนียวนะเวลาที่
ม อ๋ออารมณ์คล้ายๆกับเชือกเทียนในสมัยปัจจุบันแต่เมื่อก่อนมันยังไม่มีนวัตกรรมนี้
ใช่ เขาว่าเอาเทียนมาลูดเชือกกันนะ
<laughs> ครับ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
โอ
สมัยก่อนแต่เราก็มาบอกให้รู้ว่าที่ถักได้อย่างนี้เพราะว่า
้
เชือกป่านเนี้ย
ครับ
นะเขาเอามาลูดเทียนก่อนนะก่อนมาถักเนี่ยมันได้แล้วยังเอามาลงรักจีนไว้ต่างหากนะ
ครับอาจารย์ อ่า ครับ
เนี่ย
ทีเนี้ยคำถามก็คือว่าเราไม่ได้เห็นเนื้อพระข้างในอย่างพวกเซียนเขาถามอะไรเงี้ยบางครั้งเขาไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่านี่คือเป็นพระปิดตาของ
ใช่ ใช่
วัดสะพานสูงจริงอะครับหลวงปู่เอี่ยมแล้วอาจารย์จะการันตียังไงได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจริงๆครับ
ใช่ คือ องค์ประกอบของความเป็นพระแท้เนี่ยนะ
ครับผม
เอาอันดับแรกก็คือเรื่องรักจีนเนี่ย
ฮะ รักจีนนะ
ที่เข้ามาประเทศไทยคุณไปดูใน Google เลยว่ารักจีนเนี่ยเข้ามาประเทศไทยสมัยไหนร .3 นั่นรักพวกนี้
ครับ ครับอาจารย์ครับ
จะเข้ามาส่วนใหญ่นิยมจะมาเคลือบพวกพระสมเด็จก็ดี
ครับ
นะแล้วพระ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็
ครับ ครับ
จะเคยเจอ
อ่า
แล้วก็พ ระที่ถักเชือกเราจะเห็นว่าลงพวกพระปิดตา
ครับ
หลวงพ่อแก้วก็ลงรักจีน
ครับ อ่า
นะรักพวกนี้เข้ามาสมัยเราและสิ้นสุดการใช้ รักนี้ไม่ให้เข้ามา
ครับ
ห้ามนำรักจีนเข้าประเทศไทยสมัยจอมพลสฤษดิ์นะ
ครับอาจารย์
ห้ามนำรักจีนเข้าเกิดในพิพาทนั้นรักพวกนี้จะหมดไป
อืม ครับ
ตอนนี้ไอ้ความ บ่งบอกว่ามีพระแท้ป่ะเพราะว่าสมัยก่อน
ครับ
เราจะไม่มีกรอบ ใส่เลี่ยมอย่างเงี้ยนะ
ครับอาจารย์
คือสมัยก่อนก็เลยนิยมเอามา ถักเชือกหุ้มไว้ใช้ติดตัว
อ่า
ป้องกันไม่ให้พระชำรุดเสียหายอย่างเงี้ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
ครับ บางองค์ผมก็เห็นอะไรเป็นไม้แกะไม้เก่าหรือไม่ก็ครอบโลหะบางอย่าง
ใช่ เนี่ย
อืม
ซึ่งเราดูแล้วพระพวกนี้ปลอมไม่ได้
ครับอาจารย์
ที่ปลอมไม่ได้คือ สิ่งที่อยู่ภายในกับสิ่งห่อหุ้มข้างนอก มันสัมพันธ์กันคือพระเก่าหุ้มด้วย
ครับ ครับ
เชือกและรักเก่าเนี่ยมันนะพวกนี้
อ่าอาจารย์ถ้าผมในคิดในลักษณะแบบไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆเนี่ย
ใช่
ในยุคโบราณในสมัยนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่เป็นพระปิดตา ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะเขาจะเอาดินปั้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 นไว้แล้วก็มาถักเชือก
ใช่ อ๋อ
แล้วก็อันนี้มีความเป็นไปได้ไหมอาจารย์
เห็นไหม เนี่ยเราขนาดเนี่ยเรามาเข้ากล้องถ่ายเนี่ย
<laughs> ครับ
เราจะเห็นเลยไหมเป็นรูปพระปิดตาขึ้นมาอย่างเงี้ยเลย
อ๋อก็คือทรงลักษณะก็คือของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแน่ๆอ่า
รูปร่าง ใช่ เนี่ย
<laughs> ความเป็นไปได้ใช่ไหมอาจารย์
ดู รูปลักษณ์มันเห็นกายภาพนะ
ครับ
ผมถึงบอกเขาถักเก่งนะ
อาจารย์แล้วทีนี้เนี่ย เขาไม่ได้ทำเป็นห่วงข้างบนเนี่ยแล้วเขาจะคล้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอาสนะขึ้นคอได้ยังไงอาจารย์ถ้าสมมติเขาทำแบบเนี้ย
มันมีทั้ง
ผมเป็นคนขี้สงสัย
ที่มีทั้งมีห่วงและไม่มีห่วงนะ
อ่า
ที่เนี่ย
หรือว่าเขารักษาพระไว้อย่างเดียว
ใช่อาจจะรักษาพระไว้ให้ลูกหลานมากกว่า
อ่าสำหรับองค์นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าครับอาจารย์
รักษาไว้พระ
พอดีผมเป็นคนขี้สงสัย
เดี๋ยวเรา ดูเนื้อ
<laughs> ครับอาจารย์
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราเจาะมาดูนะ
อ่า
เราจะเห็นว่ารักนี่มันเก่าแน่นอน
ครับ
นะ
อืม
และเชือกการถักก็ถือว่า ถักได้เรียบร้อยนะ
ครับครับ
ฝีมือ นะ
ครับ
เนี่ยแล้วความเก่าเนี่ยเราดูการขึ้นของเม็ดพระธาตุที่ผุดขึ้นมาเนี่ยนะ
โอ้โห ไอเม็ดขาวๆนี่คือพระธาตุเหรออาจารย์
คือผงพุทธคุณที่อยู่ในองค์พระเนี่ยนะ
อ่าครับผม
เวลา ตำราที่ปลุกเสกพุทธคม
ครับ
เขาบอกต้องปลุกเสกผงที่อยู่ข้างในให้เหมือนมีชีวิต
ครับ อ
แล้วเขาจะงอกขึ้นมา
ื ม
ได้
ครับผม
ต้องเรียกว่าเรียนกันจง กสิณสี่ให้ได้คือ
<laughs> ครับ
กสิณดินน้ำลมไฟ
ครับ
ปลุกเสกธาตุสี่ให้ได้
ครับ
ผงพวกนี้เมื่อมีชีวิตเขาจะงอกขึ้นมานะ
อ่า
แล้วก็จะโตใหญ่เหมือนเม็ดพระธาตุอย่างเงี้ยนะ
ว้าวครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเกิดจากการปลุกเสกเห็นไหมคุณดู
โอ้เป็นเม็ดๆเลยนะอาจารย์นะ
ทะลุผ่านลักขึ้นมาผ่านเชือกขึ้นมาอยู่ข้างบนได้
สวยสวยสวย ไม่ใช่ขี้เกลือใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ก็ มันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันขี้เกลืออะไรมันแบบนี้นะ
<laughs> ครับอาจารย์
มันเป็นผงพุทธคุณที่งอกขึ้นมาแล้วมันโตได้เนี่ย
อ๋อ
ขึ้นมาเล็กขึ้นมานิดเดียวอย่างเงี้ย
ครับครับ
นะ
ครับ
แสดงถึงการ
ไอ้ที่เป็นเส้นใยๆสีเหลืองๆออกใหม่ๆทองๆนั่นก็คือเป็นไอ้ตัวเชือกถักใช่ไหมอาจารย์
เชือกถักแล้วเขา
โอ้ขยายออกมาสวยนะ
ก็มาลงรักทับอีกทีนะรักจีนไหมเราดู
ครับ ครับ
ซึ่งการทำเห็นไหม
ครับ
พิถีพิถันนะ
อืม
ไม่ใช่ทำสุกเอาพอกินนะ
ผมดูแน่นมากอาจารย์แน่นมาก
ก็นั่นเนี่ยแหละดู
ทีนี้ผมจะถามคำถามอีกคำถามหนึ่งนะฮะทำไมอาจารย์ถึงเลือก องค์เนี้ยก็คือพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงที่ ถักเชือกแล้วก็ลงรักเนี่ยมานำเสนอให้เพื่อนๆในวันนี้ครับทำไมครับ
คือ เมื่อก่อนที่เราเคยออกคลิปไปมันก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมที่ว่า
ครับผม ตอนนั้นเป็นลูกประคำนะแล้วก็ลงรักธรรมดาครับ
มีลูกประคำด้วย ตอนนั้นเราออกคลิปไปแล้วตอนนี้
ครับ
พอดี FC เขาดูเขาก็ดูนะคลิปเรานะ
ครับ ครับ
เขาก็เอามาให้อาจารย์ดูอาจารย์ก็เห็นว่าเป็นแปลกดี
อ่า ครับ
บางทีผู้ชมทางบ้านเขาอาจจะมี
ครับ
หรือไม่รู้ว่าเป็นของแท้ไม่แท้อะไรเงี้ยนะแล้วอย่าง
อ่า
เรา
เอาให้หายสงสัยให้มาให้หายสงสัย
ใช่ ให้สงสัยเขาก็เลยเอามาให้อาจารย์ช่วยให้ออกคลิปเผยแพร่ความรู้ด้วย
ครับ ครับ
และเขายังบอกว่าถ้าใครสนใจอยากได้ครอบครองเขาก็เปิดไม่แพงสมัยก่อนเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมเขาเปิดราคา5
อื ม ครับ
ล้านกันมานานแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้เขามาบอกอาจารย์เนี่ยผมมีอย่างเงี้ยถ้าใครสนใจเขาเอาไม่แพง
ครับ
เขาตีไว้ไม่ถึง5 ล้านตีไว้3 ล้านเนี่ยถ้าใครสนใจก็ติดต่อ
อืม ครับ
อาจารย์ปอนครูปอนมาได้นะ
<laughs> ครับผมก็ในคลิปนี้แล้วกันนะฮะ
เนี่ย แกก็บอกว่า ในคลิปเนี่ยนะ
ครับผม
สนใจมาดูได้
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
ว้าว
ดูแค่เชือกแค่ถักนี่มันก็ปลอมกันไม่ได้แหละ
การันตีแล้วว่าเก่าถึงเก่าถึง
ใช่ คือเอาง่ายๆคนถักในยุคนี้จะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
<laughs> ผมไม่ทราบเลยเขาอาจจะอายุ100 กว่าปีอะไรนะอาจารย์
ใช่
<laughs> ครับ
นะเนี่ย
อ่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยอาจารย์ลองพูดทวนให้เพื่อนๆเผื่อบางคนเขาเพิ่งเข้ามาดูเนี่ย
ครับ
คิดว่าพระองค์เนี้ยจะสร้างอยู่ประมาณยุคหรือปีพศอะไรครับอาจารย์พุทธศักราชอะไร โดยประมาณ
2,390 กว่านะ
ฮะ2,300 กว่า
90 กว่า
อ๋อก็คือนู่นยุครสี่
ครับ
แล้วครับอาจารย์
ก็ว่า รุ่นที่ท่านสร้างไว้ เยอะก็คือรุ่นที่ท่านสร้าง ที่แบบว่าปฏิสังขรณ์โบสถ์นะรุ่นเทพื้นโบสถ์
ครับอาจารย์ อ๋อครับ
เทอะไรเนี่ยท่านก็จะสร้างพระปิดตาขึ้นมาให้คนทำบุญเยอะนะ
ทำไม ทำไมปุถุชนหรือ ผู้คนถึงมีความนิยมและศรัทธา พระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับอาจารย์
เพราะว่า ส่วนใหญ่จะ นึกถึงในด้านพุทธคุณนะ
นั่นแหละครับเพราะอะไรครับอาจารย์
เพราะว่า มีติดตัวแล้วแคล้วคลาดปลอดภัย
อื
มีทั้งเมตตามหานิยม
ม ครับ
แคล้วคลาดคงกระพันครบถ้วนนะของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ย
ครับ ว้าวเข้าใจแล้วครับก็คือคนที่เขาเคยพกติดตัวในสมัยก่อนพระยังไม่มีราคาพอพกติดตัวแล้วก็รู้สึกว่า
นะ ใช่
มีของ <laughs> มีของฉะนั้นเขาก็เลยทำให้การเล่าขานต่อๆกันมาจนสุดท้ายก็มายุคหลังปี
ใช่ ใช่
2500 ก็เลยทำให้มีมูลค่าขึ้นมาถูกต้องไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับเพราะเกี่ยวกับประสบการณ์ด้วยนะ
ประสบการณ์ต่างๆนะครับ
การด้วย แล้วพวกเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเราดู เชือกที่ส่วนที่มันสึกไปเนื้อเปิดมันจะเห็นความเก่าของเชือกพวกนี้ได้
ครับ อืม
ซึ่งเหล่านี้มันเป็นคราบกาลเวลา
ครับอาจารย์
มันบอกถึงความเป็นพระเก่าพระแท้ที่คนโบราณได้สร้างเอาไว้ให้คนรุ่นหลังนี่แหละ
ครับ ครับ อ่า
คือใคร อยากได้ ของดีๆอย่างเงี้ยราคาไม่แพงมาดูที่ร้านอาจารย์ได้
ครับที่ไหนครับอาจารย์
เนี่ยที่ร้านนี่แหละ
นั่นแหละครับคือบอกตำแหน่งที่ตั้งสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูครับ
เราอยู่ที่ตึกแดงบางซื่อจังชั่นตรงข้ามตลาดอตกนะ
ครับ ครับ
ชั้น2โซน A นะ
อื
ครับเนี่ย
มครับ
ห้างเปิดตั้งแต่10 โมงเนี่ยเราอยู่ถึง 5-6 โมงเย็นนะพวกนี้
ครับแล้วสำหรับคนที่เขาคาราคาซังหรือดูแล้วสนใจว่าเขามีพระที่บ้านเนี่ยสามารถมาตรวจสอบได้ไหมครับอาจารย์
ได้โหมากันเยอะนะเนี่ยดู TikTok เนี่ย
<laughs>
วันนี้ที่เราถ่ายทำเนี่ย
ครับ
เขามาจากนครสวรรค์นะออกมาตั้งแต่ตี
ครับ
5นะมาถึงเนี้ย
ครับ อาจารย์ครับแล้ว
มา
ในกลุ่มเพจของอาจารย์หรือในกลุ่มอนุรักษ์พระเครื่องทางแนววิทยาศาสตร์ของอาจารย์เนี่ยคิดว่า อยากให้อาจารย์ออกสื่อให้เพื่อนๆที่เขาสนใจที่เขารับฟังอยู่แล้วก็ชมอยู่นะตอนนี้ว่า กลุ่มเราเป็นกลุ่มที่จะ หลอกลวงให้คนอื่น มาสนใจเพื่อทำคลิปคอนเทนต์หรือเปล่าครับอาจารย์
ของเราไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ของเรา ไม่มีโกหกนะส่วนใหญ่คนที่เขาตามมาเขาจะรู้เพราะเรา
ครับอาจารย์
พูดจริง
ครับ
ให้เห็นของจริงเป็นกายภาพไม่ใช่ไป
ครับ
เอาพวก หน้าม้าหรือหน้าหมามาออกเนี่ยมันไม่มีนะ
ไม่ได้ทำคอนเทนต์เพื่อสร้างกระแสเพื่อที่ทำให้YouTube
ไม่มี
ไม่มีรายได้ไม่เกี่ยวเราทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรครับ
ไม่มี เผยแพร่ความรู้นะแล้วก็ช่วยคนที่เขามีพระ
ครับผม
เก็บไว้นานอยากจะออกตัวนะเพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายเป็นการศึกษา
ครับ ครับ
บุตรบ้างทำบุญอะไรแล้วแต่เพราะ
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่ครอบครองพระพวกนี้
อืม
คุณรู้ไหมไม่ใช่วัยรุ่นนะอายุ 70-80 ขึ้นไปทางนั้น
ครับอาจารย์
นะ
อืม
อายุ80ขึ้นไปก็มี
ครับ
นะพวกเนี้ย
ครับผมครับยังไงก็ถ้าใครสนใจพระเครื่ององค์นี้หรือมีพระที่อยู่ในบ้านแล้วก็อยากจะมาศึกษาแล้วก็อยากจะมาเช็คพระเครื่องก็มาพบกับอาจารย์คมภควัฒน์ได้เลยนะครับที่ตึกแดงชั้น2โซน
ใช่ ใช่ ได้ครับ ครับ เอครับ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับนามาสเตครับ
ครับ สวัสดีครับครับ